ครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม พี่เต้ เอาแล้วไม่มีความ ครับดีครับดี ดี ดี ขอมีเดียมนะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามดีหนึ่งสองสามดีหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม น้องมีแท็ก หนึ่งสองหนึ่งสองดีครับมีเดียมนะดี ดีสองสาม มองกล้องเลย ก้มหน้าลงนิดนึงดี ดีดี โอเคครับ
ขอกล้องนี้ด้วยครับ
ที่สามละแค่นี้ก็
ตัวนะคะ โอเคครับ
เดี๋ยวขอไปต่อวิดีโอนะครับ โอเคครับ พร้อมครับพร้อมครับสามสองครับ เก็บของก็ตั้งอยู่เลยนะครับ พร้อมครับสาม เก็บสามสองครับมา โอเคครับผมครับ โอเคยิ้มให้เขาหน่อยครับ ครับผมขอบคุณมากครับ
โทษนะครับโอเค หนึ่งสองดีครับครับนะครับหนึ่งสองสวยครับหนึ่งสอง กล้องอื่นนะครับ
พี่ขอขั้นนี้ก่อนนะน้องโฟหนึ่งสองสามครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
ขอวิดีโอ โค้ชครับ